เออคนเรา
ไม่ บังเปล่า
ไม่บัง
ไม่บังนะโอเคโอเค
ครับ ครับพร้อมครับ
ร่วมงานกันตลอดเลยไม่ เจอพี่หอยต้องเจอพี่วิลลี่
ครับ
ครับ
เมื่อคุณจะให้เจอกับใครล่ะฮะผมก็เจอกันอยู่มีกันเหลือสองคน
มา คือวันนี้จริงๆอยากจะชวนให้มาดูงาน We Love Pet มากๆนะครับนี่จัดครั้งที่12แล้วแล้วก็จัดกันทุกปีอยู่แล้วแต่ที่เนี้ยมันจะเป็นที่ที่ปล่อยนกบินอิสระ
ครับ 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 อ่า
แล้วก็คนที่มีสัตว์เลี้ยงก็เอามาโชว์กันแล้วยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้ต้องมานั่งแบบว่าผูกเชือกล่ามโซ่อะไรกันแล้วเดี๋ยวนี้เกาะไหล่เดินทางกันมาแล้วเหมือนคุยกันรู้เรื่องเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะหอยนะ
จ้า อืม ครับ แล้วดีใจที่แบบเด็กๆมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้กลัวแบบว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่หมาแมวหรืออะไรมีงู
มีหมดเลย
มีเต่ามีเขาไม่ได้กลัวเขามาดูแล้วก็อยากจะบอกพ่อแม่ว่าเอออยากเลี้ยงตัวนี้อยากเลี้ยงตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบบรรยากาศแบบนี้
ครับ บรรยากาศแบบนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากๆในการที่เราจะดึงน้องๆ
ครับ
จากออนไลน์
อ่า
iPad โทรศัพท์อะไรต่ออะไรเนี่ยดึงเขาออกมาเพื่อให้เขาใช้เวลาในการเลี้ยงสัตว์แล้วเขาจะได้เริ่มเข้ากับธรรมชาติได้เขาจะมีเวลาที่จะทำกิจกรรมอื่นๆ
อ่า ใช่ อืม
นอกเหนือจากสิ่งที่จะต้องไปทำอะไรในโทรศัพท์เพราะว่ายังไงตอนเรียนก็มี iPad อยู่แล้ว
อ่า
ตอนเล่นก็เล่นโทรศัพท์ตอนนี้ไอ้เรื่องโซเชียลเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งแต่เขาต้องมีเวลาพัก
อ่า อืม พักหน่อย
ของเขาเนี่ยในการที่จะมาเลี้ยงสัตว์ดูแลสัตว์เขาจะแสดงถึงความรับผิดชอบ
ครับ
นะครับแล้วเขาจะมีจิตใจเอื้ออาทร
จ้า
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็เลยแนะนำว่าอะไรก็ได้ครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงควรจะต้องมีอยู่ในบ้านของทุกครอบครัวจะสนุกมาก
สุดยอด อ่า ครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ของเรานี่ก็ดังทั่วโลกนะน้องหมูเด้งเนี่ย <laughs> ดู
อันนี้เป็นแต่เราเลี้ยงหมูเด้งไม่ได้นะเราเลี้ยงหมูเด้งไม่ได้นะครับเพราะเป็นสัตว์ป่านะฮะ
คนดูเป็นแสนเนี่ยผมชอบ เลี้ยงไม่ได้นะ ถึงจะเป็นฮิปโปแคระนะ นะก็
แต่ก็เราหาอย่างอื่น
น่ารัก อ่า
หมูเวียดนาม
เออ
หมูอะไรที่มันแบบว่าคล้ายๆเอาได้อยู่
ครับครับ
แต่ทางฮิปโปเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะ
นะฮะคาปิบาร่าก็เลี้ยงได้ถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงแต่มันใหญ่นะ
ครับ อ่า
มันก็ใหญ่เหมือนกันนะคาปิบาร่ามันเป็นหนูตัวใหญ่สุด
จ้ะ ใช่
ที่ในอเมซอนเดี๋ยวนี้ก็มีเลี้ยงกันเยอะแล้วแล้วก็ฉลาดเห็นเดี๋ยวก็คงจะมีมาในงานที่มาเดินเล่นกันเหมือนหมาเลยฮะเดี๋ยวนี้
อืม ครับตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ครับ ตัวใหญ่มากแล้วก็แนะนำครับว่าจริงๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้ายังไม่มีใครยังไม่ได้มานะอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งแค่พาลูกพาครอบครัวมาดูคุณก็จะตื่นเต้นเร้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นี่แล้วเพราะมันจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ย
ครับ ใช่ ครับ
นกตวง 4-5 หมื่นปล่อยบินอย่างเงี้ยเหรอแล้วถ้าเกิดหลุดอ่ะ
อ่า
เขามีนกหวีดเรียกกลับ
เดินสบายไม่แออัดด้วย
แล้วเย็นมากนะครับมาได้เลยนะครับเซ็นทรัลพระราม2นะครับ
ใหญ่ ครับ ครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้นะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมมีแข่งประกวดแมวไปแล้วเมื่อเช้าเดี๋ยวมีแจกรางวัลหมาเดี๋ยวประกวดแฮมสเตอร์
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ครับ เดี๋ยวมีหมา อ่า ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรอีกไม่รู้มาดูกันแล้วกันครับแนะนำนะครับ
อ่า ครับ
อ่ะอัปเดตสุขภาพหน่อย ตอนนี้
ฮะ
เรียกไปเรียก
มีข่าวแล้วว่าผมเป็นอะไร
ช่วงนี้
ไม่ใช่ใช่อ๋อ
เห็นพี่หอยแบบฟิตหุ่นออกกำลังกายซิกแพคขึ้น
หอย เขาเห็นว่าคุณเนี่ยออกกำลังกายบ่อย
ตรงๆนะ
เออ
ตรงๆนะนี่ดีใจนะหลายๆคนทักบอกว่าแสดงว่าเขาดู TikTok ผม
อ่า
คือ
อันนี้เขาติดตาม TikTok คือเหตุผลในการที่เราฟิตร่างกายคือเราจะใส่ชุดเจ้าบ่าวหรือว่ายังไงครับ
ครับ ผมบอกเลยนะฮะ
อุตส่าห์ว่าจะไม่เข้าง่ายๆนะเนี่ย
ผมบอกนะ
เอาไง
ผมบอกนะผมมีเพื่อนแค่คนเดียวด้วย
อ่า
ผมมีคนเนี้ย ผมอยากจะกลับเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเคยสุขภาพดีหรือหุ่นเหินอะไรเราก็คิดว่าเอาซะหน่อยเดี๋ยวมีคนข้างๆก็จะเบื่อเราว่าเรา
เออ อ่า
จะอ้วนจะอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าเรามาออกกำลังกายหน่อย
อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าจริงๆถ้าคนติดตามคุณเยอะเขาก็จะเริ่มไปออกกำลังกายกัน
เฮ้ย ใช่เพราะ
เป็น trend leader
ใช่
มีอะไรบ้างมีเดินเร็ว
เดินเดิน มันเป็นสูตรเลยนะถ้าใครอยากได้
เออ
inbox เข้ามาเลยเป็นสูตรตอนนั้นที่ผมลดความ
นี่พูดบอกเขาเลยว่าจริงๆวิธีการทำยังไงเนี่ยขย่งนิดนึงนี่มันบังหมดแล้วเนี่ยอ่ะว่าไป
ผมลด สวัสดีฮะผมก็คือจริงๆแล้วมันจะมีสูตรตอนที่ผมลดความอ้วนตอนที่อยากไปกินข้าวกับนักแสดงท่านหนึ่งผมได้สูตรนี้แหละที่ทำให้ผมลดภายใน2 เดือนถึง17 โล
เอาทำยังไงคุณทำยังไง
ผมเดินมันเป็นตารางเดินที่ coaching ตอนนั้นคุณวูดดี้ส่งมาเนี่ยเขาให้ผมเดินเนี่ย1
อ่ะ
ชั่วโมง1 นาทีที่1หรือนาทีที่4ความเร็วเท่านี้ความชันเท่านี้นาทีที่คือจนถึง1 ชั่วโมงเดินแค่นี้อาทิตย์ละ2 วัน
มันก็จะมีสูตรของมันอยู่ซึ่งดาวน์โหลดได้
ดี ดาวน์โหลดได้มี
แล้วก็วันหนึ่งแค่ชั่วโมงเดียว
วันหนึ่งแค่ชั่วโมงเดียว
มันฝืนตัวเองไหมฮะพี่หอยแบบว่าพอได้ทำอะไรแบบนี้
มันดันมาเข้ากับชีวิตผมเพราะโค้ชบอกว่าการที่เราเดินแบบนั้นน่ะวิ่งเราอาจจะเข่าไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
เดินเนี่ยเรา มันจะ burn ตอน นาทีที่45ร่างกายจะ burn เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเราหลอกตรงนู้นเราเดินชันเท่านี้เร็วเท่านี้จนไปเรื่อยๆตรงนี้แหละแค่นี้เองสุขภาพดี
เยี่ยมเลยขาหมูตรงนี้อร่อยไหมขาหมูอ่ะ
อร่อย
เออดิ
อ๋อดีได้ตัวนี้น่าเลี้ยงตัวนี้น่าเลี้ยงเลย
เอาตัวนี้เหรอลูก
เอาตัวนี้นะ
เออเรื่องการกินเป็นยังไงบ้างพี่หอยเพราะเราต้องเปลี่ยน
กิน ธรรมดาเลยผมบอกเลยว่าการกินเนี่ยร่างกายมัน เราทำจนเรารู้สึกแล้วว่ามันทำได้คือเรากิน3 มื้อเช้ากลางวันกินให้เต็มที่ร่างกายมันจะจำว่าเรากิน2 ชาม3 ชามหรืออะไรก็ได้กินให้มันเต็มที่ขาหมูข้าวมันไก่กินให้เต็มที่
เออ
มันร่างกายมันจะจำพอแต่มื้อสุดท้ายอยากกินแป้งแค่นั้นเอง
อ่า
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเหลาซะกินให้เร็วหน่อย
อ่า
แล้วหรือว่าก่อนนอนถ้าใครกินก่อนนอนไม่มีทางผอมได้ครับ
อืม
ผมก็เลยซื้อไอ้เครื่องซักผ้ามา
อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะ
แยกผ้าเดินไปเดินมาทีละตัวทีละตัวก่อนนอน
เพื่อได้ออกกำลังกาย
อ๋อนี่คือวิธีการ
ถูกต้อง
อ๋อ
ใช่ฮะ
คุณไม่ใส่ทีเดียวทั้งตะกร้า
เดินทีละตัวสิ
หยิบทีละอันใส่อ๋อ
แยกสีแยกขาวแยกอะไร
แบ่งเวลาพี่วิลลี่เป็นไงบ้างครับพอเห็นเพื่อนเราเออฟิตหุ่นขนาดนี้
คือผมก็เป็นห่วงสุขภาพของเขาอะนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาใช้ชีวิตเสเพลมาเยอะ
เออ
ใช่ปะ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยอุ้ยตายแล้วหล่อเลยมีเหน็บผมด้วย ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของการออกกำลังกาย อันเนี้ยยิ่งเวลาคนเราจะแก้แซยิดอะยังไงก็ต้องออกให้มากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แหม
หรือว่าแซยิดแล้ว
คุณ คุณก็ห่างจากผมแค่ปีเดียว
อ๋อโอ
เออ
ถ้าผมมาปีหน้าคุณก็มาแล้ววะ
เค
เออ
ก็เดินได้เดินไปก่อน
เดินก่อน
เราไม่รู้ปีหน้าเขาอาจจะลำไทเก๊กอยู่ตามสวนอะไรอย่างงี้เราก็ไม่รู้
เขาอวดซิกแพคอะไรให้เราดูไหมครับพี่วิลลี่
เขาแต่มันลีนนะ
เออ
คือเขาก็ยังกินอยู่ทรงเขาก็ยังอยู่แต่มันมีกล้ามเนื้อมันลีนตรงนี้มันมีความเซ็กซี่อยู่
เออเออเออ
สิ่งที่ผมเดินเข้าไปแล้วผมต้องถอดเสื้อเพราะว่ามันจะได้คนจะได้ เดินไปเดินมันถอดเสื้อทำไมวะ
อ่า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 
ทุยคุณอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแรงผลักดันว่าเราซ่องอยู่คนก็จะแบบถอดทำไม
เอออยากเห็นอยากเออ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 
เราก็ขึ้นทีละ
ไอ้นี่
เส้น
แล้วคนก็มาเต็มเลยอ่ะแบบไม่ต้องเข้าแถวหมูแดงแล้วเนี่ยมาดูนี่เหงื่อเต็มเลยนี่นั่งดูกันแล้ว
เออ ตอนนี้มันมีถึงขนาดแบบหกก้อน
ไม่ฮะเป็นเส้นข้างๆ
เส้น
คุณก็ไปแกล้งเขาไปว่าเขาอันนี้รวมได้ก้อนเดียวมันมีตัวแค่นี้มันก็มีก้อนเดียวแหละ
แต่
เออ
มันไม่มีพื้นที่หรอกถ้ามันขึ้นมันต้องขึ้นตรงนี้แล้ว
เออใจเราอยากให้มันเป็นลอนเป็นลอนเลยไหมฮะพี่หอย
ไม่อะผมคิดว่าให้มันดู smart ก็พอเวลาไปถ่ายรายการเราก็ขายหน้าตาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องทำให้มันดูโอเคหน่อย
อ่า
Firm ใส่เสื้อผ้าสวย
ใช่
ใส่
เออ
ใช่
เสื้อผ้าสวยก็น่าจะดี
ครับ
เอออันนี้เรื่องจริงไง
คือผมคิดว่าความรักของเรามีทุกวันอยู่แล้ว
เออ
หรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆไม่แต่งงานเรายังไม่อยากคิดเรื่องแต่งงานเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากจะทำให้ทุกวันเนี่ย
ก็บอกไปว่าขอเขาแล้วเขาไม่เอาด้วยก็บอกไปเลย
ใช่ เขาบอกแล้วว่าเขาจะ พร้อมแต่จะแต่งพร้อมแล้วจะแต่งกับคนอื่นอีกบอกว่า
จริงเหรอ อ่า
ก็บอก
เดี๋ยวไป
แต่งกับพี่นะส้ม เหรอเขาพูดอย่างเงี้ยก็บอกไปเลยบอกให้สื่อรู้
ใช่ได้ ได้
สื่อเขียนแล้วนะตอนนี้สื่อเขียนแล้วนะ
<laughs> สื่อเขียนแล้วนะ
เหรอ
ชอบปั่นนะคุณ แต่จริงๆแล้วยังไม่มี plan หรอกฮะแต่คือเราอยากใช้ชีวิตแบบนี้เพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่าทุกๆอย่างในโลกเศรษฐกิจหรือว่าบรรยากาศหรืออะไรผมรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ไปดีกว่าไปเรื่อยๆก่อน
ฮะ เออ
นะฮะ
แต่ความรักก็ยังหวาน
โอ้ยหวานเลย
ก็
เพราะว่าล่าสุด บินไปญี่ปุ่น
เฮ้ยนั่นไงเขาตามอยู่
พวกคุณเนี่ยสารแหน่จริงๆเลยนะ
โอ้ย
ผมจะไปไหนมาไหนคุณก็ไปยุ่งกันเลย
ภูเขาฟูจิ แล้วไม่มันแล้วไม่ถามเหรอเดินหาอะไรไอตอนที่มีปรัชญาอะไรแล้วเดินหาอะไรที่
เออเดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ญี่ปุ่น
อ่า
ว่า คนก็ถามเหมือนกันทำไมมึงเดินแล้วก็ต้องมีอย่างนี้
เออ
คือจริงๆแล้วทริปเนี้ยไปผมกำลังจะมันกำลังจะสิ้นปีเพราะผมจะไปญี่ปุ่นนะทุกๆกุมภาเพราะว่ากุมภาจะเป็นวันเกิดของเขาเขาเกิด
เออ แล้ววาเลนไทน์ด้วย
ใช่เขาเกิดวันที่13กุมภา
อ่า อ่า
ก็เลยคิดว่าปีไอ้ภาพเนี้ยมันเป็นของปีที่แล้วเราดึงมาเพื่อที่จะเฮ้ยใกล้แล้ว ใกล้เวลาที่เราจะไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปอีกเราชอบ
ปีนี้ไปญี่ปุ่นทั้งหมดกี่รอบแล้วครับพี่หอย
รอบเดียว
อ้าว
รอบเดียว
แล้วกุมภาเราไม่ได้ไปเหรอครับปี
เดี๋ยวกำลังจะกุมภาหน้าจะไป
อ๋อ เป็นยังไงบ้างฮะ
เล่าให้เขาฟังดิตอนไปญี่ปุ่น
เออบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ไอตอนที่ไปลงออนเซ็นแล้วขาไม่ถึงอ่ะเล่าเลยเล่าเลย
ผมบอกเลยว่าออนเซ็นลึกมากนะน้ำอุ่นก็เลย
เออเออ
มันก็เลยเป็นตะคริว
เออ
เขาอะ โอ๊ยไอ้ คนบ้าอะไรจมออนเซ็นตายไม่มีหรอก แต่ผมชอบประเทศญี่ปุ่นไปอะไรก็ผมก็จะไปแบบนี้คือให้ของขวัญเขาด้วยให้ของขวัญวันเกิดเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อที่จะไปญี่ปุ่นแล้วก็จะได้ไม่น่าเบื่อนะปีนึงก็มีอะไรไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้
สวยไหมเค้กส้มอ่ะสวยไหม
สวยแล้วตอนนี้เขากลับตอนแรกอยู่โคราช
ครับ
กลับมาแล้วกลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว
เออ
มาอยู่กรุงเทพก็ดีฮะเจอกันทุกวัน
เอ้า
อยู่ด้วยกันแล้วไหม
เขาย้ายไปอยู่เขาแผงม้าเลยเหรอ
<laughs> เออ
พี่วิลลี่ในฐานะเพื่อนอยากเห็นเขาเป็นฝั่งเป็น
ครับ
เออเป็นฝ่ายอย่างนี้ไหมฮะ
นี้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ด้วย
อยากให้อยู่อย่างนี้
เออ
ไม่จำเป็นเพราะว่าเขารักเดียวใจเดียวอยู่แล้วแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ่า
ทำไมมอง
คนคนนี้เป็นผู้ชายที่ดี เป็นคนที่ดีไม่งั้นผมไม่แนะนำให้เค้กส้มรู้จักหรอก
พูดอีก
อ่า
เค้กส้มนี่มาจาก Hollywood Game Night นะ
โอ้
แล้วอยู่ดีเขาเค้กส้มก็บอกพี่มะลิพี่หอยขอไลน์อะทำไงดีอะพี่บอกไปบอกว่าส้มให้ไลน์ไปเถอะ
เออ
นอกจากตัวสั้นแล้วชีวิตก็สั้น
เราคือพ่อสื่อตัวจริง
เราเป็นพ่อสื่อ
ไม่นี่นึกว่าพูดตลกใช่ไหม มันพูดจริงด้วย
ทุกอย่างเลยเหรอฮะ
ก็เลยได้ไลน์กันแล้วหลังจากนั้นก็จีบแล้วก็โอ
พูดจริงทุกอย่าง
เออ
เคแล้วก็ไม่มีใครอีกเลยนะ
ครับ
เขาก็แบบอยู่คนเดียวเลยผมก็คิดว่าเขาอยู่กันแบบเพื่อน
อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิท ที่ชอบไปญี่ปุ่นด้วยกัน ต้องเปลี่ยน location บ่อยๆเปลี่ยนสถานที่อากาศ
กิ นวาซาบิ กินวาซาบิ
<laughs> ก็ไม่รู้
เปลี่ยน location ช้อปปิ้งเปลี่ยน location ช้อปปิ้ง
เออ
เปลี่ยน location
ตอนนี้เข้าปีที่สี่แล้วป่ะฮะ
น่าจะนะฮะเพราะว่าเท่าที่เคยวีเลอร์เพชร ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเขาก็ไปเปิดตัวใน
ใช่เขาก็มา
อ๋อ
นั้น
แต่
คิดดูว่าคนอื่นเขาเปิดตัวแบบเปิดตัวเป็นแฟนนี่ไม่เปิดตัวที่
มาดูสัตว์
งานอาหารหมาครับผม จริงๆเราเปิดไอ อะไรนะออปติไลท์อ่ะไอที่อาหารหมาที่เรานำมาจากเบลเยียมนะฮะก็เลย
ใช่ ก็ตอนนั้นแหละที่เปิดตัวส้ม
เปิดตัวส้มในรายอาหารหมา
ก็มาเลย ใช่ 4-5 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่ามันอยู่ที่จิตใจของคนสองคนคุยกัน
4-5 ปี
ใช่ไหมแล้วก็ไปด้วยกันมันเป็น adventure ด้วยกันทั้งคู่
อ่า
ถูกไหมแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครถ่ายเขาสองคนที่ไหนได้เอาลง TikTok
ผม
เออ
คนดูเป็นล้าน
บอก
เออ
แม่งวันนั้นไปกินข้าวขาหมูแม่งคนดูเป็นล้านอ่ะ
เออ
ไอ้บ้าแอบถ่ายเลยทีหลังเจอเมื่อไหร่
มา เอาตรงแล้ว เราลงแล้วเราไม่ถึงเลย
ลงเลย
เออ
โอ้ใครก็ไม่รู้
ตอนเขาอยู่ด้วย ตอนเขาอยู่ด้วยกันสองคนแบบมี moment หวานให้เราเห็นไหมครับพี่วิลลี่
ไม่มีเพราะว่าเขาพยายามจะแยกไม่แสดงไอ้นี่ก็
เออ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 ทำขึมทำขึม เออ
มีโอ้แอคอาร์ตแอคอาร์ตเลยไม่มีเลยแต่
พอยิ่งมีลอนแล้วยิ่งอาร์ตกว่าเดิม
โอ้ยตอนนี้เขาหล่อไงเขาหล่อเขาก็เลือกได้ ถ่ายลง TikTok ใครอยู่ข้างนอกนะแล้วเจอพี่หอยกับเค้กส้มนะถ่ายลง TikTok เลยเราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างใจเราก็อยากรู้
แล้วมีคนถามว่าเฮ้ยคุณหอยทำไมเขามีกฎนะกฎในโซเชียลนะเขาเอาภาพคุณไปลงเนี่ยแล้ว ฟ้องทำไมล่ะคนดูตั้งเยอะ
เอางี้บอกเคล็ดลับง่ายๆไอ้หอยถ่ายตัวเองที่ ฟูจิแล้วมีปรัชญา
อ่า
มีคนดูอยู่ 2,000 คนอื่นถ่ายมันเดินกับผู้หญิง
แต่ถ้า
กินขาหมู
แม่งเป็นล้าน ถ้าคุณอยากได้
อยากได้เอนเกจ
กระแสคุณถ่ายมันเลย
โอเคตอนนี้ก็
ครับ
รอติดตาม
รอติดตามครับ
รอติดตาม
ปีนี้ปีหน้ายังไม่มีใช่ไหมฮะ
นะครับ
ไม่มีฮะไปเรื่อยๆจ้ะ
โอเค เจอกันครับ
ได้ทุกคนนะโอเคขอบคุณมากครับ